สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ วันนี้ครับวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ รวมมิตรติดข่าวหงและข่าวเด็ดฟุตบอลครับ วันนี้ครับผมนำข่าวฟุตบอลรอบโลกมาฝากทุกท่านครับ ใครไม่ชอบแบบว่าอ่าน ฟังผมก็ได้ครับ ฟังเพลินๆ ฟังไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็หลับเองครับ เออ ข่าวฟุตบอลวันนี้ครับ ยิง teaser ไปก่อนแอนดรูโรเบอร์สันครับ โอ้โห สวนทางเคอร์เคสแอตเลติโกมาดริดสนใจแอนดรูโรเบอร์สัน เอ๊ะ และแอนดี้เขาจะว่าอย่างไรบ้างครับ และเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับ โอ้โห สนใจครับ ปีกซ้ายครับ เขามีราฟินญาอยู่แล้ว แต่ก็อย่างว่านะครับ เดี๋ยวเขามุ่งมั่นกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอนเหมือนลิเวอร์พูลแหละ เพราะแชมป์ลีกได้ไปแล้ว ปีหน้าบาร์ซ่าจัดเต็มครับ มีราฟาเอลเรอัลนะฮะของเอซีมิลาน หลุยส์ดีอาร์ตของเราและนิโก้วิลเลียม ดูสิครับว่าใครจะเข้าตาบาร์ซ่า แต่ สาม คนนี้เขาสนใจครับ และเต็งแชมป์สโมสรโลกครับ จะเป็นใครได้นะจ๊ะแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีล่าสุดของเราเองเนี่ยแหละครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงครับเต็งหนึ่งครับ แล้วก็เป็นแมนซิตี้เต็งสองแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกเต็งสามใครเต็งสี่ใครเต็งห้าใครเต็งหกเดี๋ยวผมจะมารายงานให้ฟังครับ เขาไม่ไปทีมตัวนะ เขาไม่ไปทีมตัวนะ โยเคเรสน่ะเมินแมนยูซะอย่างนั้น เพราะว่าไม่ได้เตะถ้วยยุโรป อยากไปอาร์เซนอลเพราะเขาได้เตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกความฝันพังทลาย เอมโบโม นั่นก็ยังไม่ชูเสื้อ แต่ก็เอาภาพมาตัดต่อกันแล้ว มีทั้งโยเคเรส เอมโบโม และคุณย่า มึงเพิ่งได้คุณย่าคนเดียวนะ อย่าเพิ่งไปตัดต่อรูป มันไม่ได้มามันอายเขานะ จะบอกให้เหมือนตอนนั้นนะกักโปอ่ะจำได้ไหมแมนยูมันมีข่าวก่อนนะ โอ้โหตัดต่อเสื้อกักโปมาอยู่แมนยูแล้วสุดท้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลภาพตัดต่อไปใครจะรับผิดชอบ อายขายขี้หน้ากันไปหมด อย่าทำอย่างนั้น โยเคเรสเขาเมิน เขาไม่ไปนะแมนยูอ่ะ เดี๋ยวจะมารายงานให้ฟัง บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่า ห้า นักเตะที่แพงที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกมีใครกันบ้าง เปิดตัว ห้า นักเตะที่แพงที่สุดในพรีเมียร์ลีกหลังการย้ายมาของโฟเรียนเวียตครับ มิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมันของลิเวอร์พูลครับเพิ่งบรรลุข้อตกลงอย่างเป็นทางการครับกับลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลครับได้ข้อสรุปแล้วครับ ค่าตัวฟลอเรียนเวียตเอาอีกแล้ว หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์หรือ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านบาท แบ่งเป็นก้อนแรกร้อยล้านปอนด์ครับ สี่พันสี่ร้อย ล้านบาท ส่วนที่เหลือครับเป็นโบนัสและ add-on ครับ ทั้งนี้ครับฟลอเรียนเวียตกลายเป็นนักเตะค่าตัวแพงที่สุดในเกาะอังกฤษครับ นำหน้ามอยเซสไครเซโดครับกองกลางทีมชาติเอกวาดอร์ที่ย้ายจากไบรตันมาเชลซีครับ ด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์แม่เฉือนกัน หนึ่ง ปอนด์ ห้าพันหกสิบ ล้านบาทในปี สองพันยี่สิบสาม ครับ เอ๊ะ มีใครกันบ้าง ผมรายงานให้ฟังเดี๋ยวนี้เลยจ้า อันดับหนึ่งครับ ฟอเรียนเวียตครับ หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์ โอ้โห แพงกว่ามอยเซสไกเซโด หนึ่งจุดห้า ล้านปอนด์ อืมจ้ะ แล้วก็ แล้วก็มอยเซสไกเซโด หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์ อ่า เสร็จแล้วครับ อันดับสามก็เป็นของเชลซีอยู่ร่ำไปครับ ซื้อเยอะ เอนโซ เฟอร์นันเดสครับ จากเบนฟิก้าไปเชลซีที่ หนึ่งร้อยหกจุดแปด ล้านปอนด์ครับ อันดับสี่ครับ เดากันไม่ยากหรอก เดแคนไรท์ครับ จากเวสต์แฮมไปอาร์เซนอลครับ ที่ หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์ครับ และอันดับสุดท้ายครับ อันดับห้า อาจจะลืมกันไปแล้ว เพราะไม่ได้ลงเลยนี่หว่า ขุนแผนแมนเชสเตอร์ แจ็คกิลลิตครับ แอสตันวิลล่าไปแมนซิตี้ที่ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ เอ้าโหย ฟอเรนเวียต มอยเซส กาเซโด เอนโซ เฟอร์นันเดส เดแคนไรท์ แจ็คกิลลิต อือหือ ตอนนี้ครับทีมเราครับ มีนักเตะค่าตัวแพงอันดับหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีก เมื่อตอนจบฤดูกาลถ้าใครดูแอสตันวิลล่าครับ มาตินเมส เอมิลิโน มาติเนส ได้โบกมือลาแฟนบอล เอ้ย ผมก็จะไปไหนวะ สามสิบ สามสิบเอ็ด แล้วมึงจะไปไหน แต่ตอนแรกผมคิดว่าซาอุเลยว่ะ เพราะว่า ไปโกยเงินเนาะ ไปโกยเงินเนาะ แต่ที่ไหนได้ครับ มาติเนสครับ เททีมยักษ์ใหญ่ทั้งหมด รอแมนยูไปเรียกเฝ้าเสาแทนโอนานา สื่อในอาร์เจนตินารายงานว่ามาติเนสครับ ผู้รักษาประตูทีมชาติอาร์เจนตินาครับกำลังจับตาดูความเคลื่อนไหวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างใกล้ชิดครับ ท่ามกลางกระแสข่าวการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ หลังจากเจ้าตัวถึงกับหลั่งน้ำตาในเกมสุดท้ายของฤดูกาลที่พาแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ไป สองประตูต่อศูนย์ ท่ามกลางการกระแส วิพากษ์วิจารณ์ว่า เฮ้ย สงสัยอำลาถิ่นวิลล่าปาร์คแน่นอน แม้จะได้รับความสนใจจากยักษ์ใหญ่จาก ตุรกีครับ การาตาสลาย ไอ้นี่ก็แหมไม่ธรรมดา เดี๋ยวจะมารายงานให้ฟัง ยักษ์ใหญ่จากตุรกีครับ แต่มาร์ติเนสครับ มีเป้าหมายที่ชัดเจนกว่านั้นครับ ว่าเขาต้องการย้ายไปเฝ้าเสาให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อย่างไรก็ตามครับ แมนยูก็ต้องปล่อยโอนาน่าออกไปก่อน เพราะว่านั่นก็ซื้อมาไม่ได้ถูก หกสิบห้า ล้านปอนด์อะไรประมาณนี้แพงเหมือนกัน แพงเหมือนกัน สำหรับ มาร์ติเนสครับ อายุ สามสิบเอ็ด ปีอย่างที่ผมบอกครับ ลงสนามให้วิลล่าถึง ห้าสิบสาม นัด พร้อมเก็บคลีนชีทได้ถึง สิบหก เกม แต่ก็สุดท้ายครับ อูไนเอเมรี่ก็ทีมของอูไนครับ ก็พลาดโควต้าแชมเปี้ยนลีกครับ หลังโดนนิวคาสเซิลคว้าอันดับ ห้า ไปในวันสุดท้ายของฤดูกาล นิวคาสเซิลเกือบไปนะ เกือบไม่ได้ไป แต่แอสตันวิลล่านี่ก็ ผู้รักษาประตูเขาก็มีดีอยู่ ตัวสำรองเขาก็เก่งอยู่ อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วครับ มาร์ติเนสครับ อยากจะสร้างตำนานกับแมนยูครับ คือพูดง่ายๆเลย อาโมรินทีมวันทีมทีมทีมเนี้ยปีเนี้ยเขาต้องจัดเต็มเพื่อติดหนึ่งในสี่ถ้าไม่ติดหนึ่งในสี่ หนึ่งในห้ากูว่าโดนไล่ออกเผลอๆแค่ทรงนี้นะสิบเกมแรกยังแพ้ ห้าหก เกมนะก็โดนไล่ออกแล้วสำหรับอาโมรินไปมาติเนสไปร่วมสร้างตำนานกับพี่อาโมรินหน่อย แม่แม่แม่ แฟนหงสะดุ้งการาตาสลายยักษ์ใหญ่แห่งตุรกีทาบอาริซอนร่วมทีมครับโอ้โห แม้ตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์จะยังไม่เปิดอย่างเต็มรูปแบบครับแต่หงแดงลิเวอร์พูลครับก็มีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องครับทั้งการคว้าตัวเจเรมี่ฟิมปงด้วยราคา ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด ล้านปอนด์ไม่ถึง สามสิบ ล้านปอนด์นะจ๊ะฟอเรียนเวียตค่าตัวมหาศาลถึง หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์อู้หูรวมถึงการปล่อยตัวเควินคาราเฮอร์ไปที่เบรนท์ฟอร์ดครับล่าสุดครับลิเวอร์พูลครับกลับกลายเป็นฝ่ายที่มีทีมจากศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยกันครับขอซื้อตัวสกายเยอรมนีได้รายงานไว้ว่าการาตาสลายครับสโมสรดังจากตุรกีได้สอบถามถึงความเป็นไปได้ในการขอคว้าตัวพ่อหมีหน่อยได้ไหมพ่อหมีอ่ะอยากได้กาลาตาสลายบอกเฮ้ยไอ้บ้านนี่ แม่ ช่างกล้านะการาตาสลายการาตาสลายครับยักษ์ใหญ่แห่งตุรกีครับโอ้โหเล่นเกมใหญ่เล่นใหญ่ครับทาบทามอาริซองเบเกอร์ครับ ไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านี้ครับ กาลาตาสลายได้ไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับและเขากำลังจะสร้างทีมให้ยิ่งใหญ่หวังคว้าแชมป์ให้ได้ทาบทาม อลิซอนเบเกอร์ครับโอ้โหอลิซอนเบเกอร์พอได้มาปุ๊บปัดตกทันทีครับบอกว่าเฮ้ยเขายังเหลือสัญญาอยู่กับลิเวอร์พูลอีกสองปีครับ ลิเวอร์พูลครับซื้ออลิซอนเบเกอร์มาจากโรม่าด้วยค่าตัวมหาศาลครับถึงหกสิบเจ็ดล้านปอนด์ครับและกลายเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกครับเขามีบทบาทพาทีมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์อย่างมากมายภายใต้การคุมทีมของเจอร์เกนคล็อปและอาร์เนอร์ครับอาร์เนอร์นี่สุดยอดเลย มาถึงก็พรีเมียร์ลีกเลย อลิซอนได้บอกว่าอย่าเพิ่งครับเขายังเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลอีกสองปีและมาบาดาชาวิลลี่ก็ยังไม่พร้อมสำหรับมือหนึ่งครับเพราะว่าเขายังใหม่กับศึกพรีเมียร์ลีกมากเขาเพิ่งมาปีเดียวเขาเพิ่งมาเนี่ยยังไม่ได้ปีเดียวเลยเพราะฉะนั้นแล้วครับอลิซอนเบเกอร์บอกกูไม่ไปกูไม่กินไก่งวงขออยู่ที่นี่มาเอาไรเอาไรกับจาเรมี่ฟิมปงจ้าไม่ไปเว้ย พ่อหมีบอกเข้าใจปะ ซื้อมาเยอะแล้วเดี๋ยวพี่จะขายบ้างนะครับสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแสดงความสนใจอย่างจริงจังครับในการคว้าตัวจาเรลคอนซาประการหลังดาวรุ่งของเราครับวัย ยี่สิบสอง ปีครับเนื่องจากไม่มีตำแหน่งตัวจริงในทีมลิเวอร์พูลครับโอ้โห เพราะว่าไบเออร์เนี่ยโจนาธานทาย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกอย่างที่ผมบอกครับบาเยิร์นมันอยากได้ใครมันดูดไปหมดแล้ว แล้วเราก็ตั้งค่าตัวไว้สุดถูกครับ ถูก สี่สิบห้า ล้านยูโร โอ้โห ไม่ได้ลงก็ไม่ค่อยได้ลง และขายราคาสุดยอดมากครับ และผมคิดว่าขายได้ด้วย เพราะว่าควอนซ่าเนี่ยจริง ๆ แล้วเป็นนักเตะที่ฝีเท้าดีครับ แต่เมื่อฤดูกาลที่แล้วนัดแรกพอพลาดปุ๊บแม่งหมดความมั่นใจเลยตลอดทั้งฤดูกาลก็แทบจะไม่ได้ลงเล่นนับนัดได้เลยครับ ไปครับ ควอนซ่าไปได้เลยครับ สี่สิบห้า ล้านยูโรมึงไปเลย <laughs> เราจะได้เอาเงินมาเสร็จแล้วครับ ถ้าเก่งเราก็ซื้อกลับมาได้ไม่เป็นไร ควอนซ่านี่มันสุดยอดอยู่แล้วเด็กปั้นของเราเก่งกาจ smart man สี่สิบห้า ล้านยูโรไม่แพงหรอกจ้ะหืมไบเออร์เอาตังกูไปตั้ง ร้อยสิบหก ล้านปอนด์